สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะมาเมาส์มอยมารีวิวหลังจากที่ตูนอยู่ญี่ปุ่นได้ หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือนนะคะ รีวิวปี สองพันยี่สิบ นะคะทุกคน อันนี้ตัว episode เนี่ยเป็นเป็น epi episode เนี่ยเป็น episode ที่สามีอะ request มานะคะ สามี request อยากให้ทำตัวชีวิตในญี่ปุ่นปี สองพันยี่สิบ นะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าตุนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตุนเพิ่งย้ายมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ ตุนคิดว่าปี สองพันยี่สิบ อะ ตุนว่าตุนได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะ ในชีวิตนี้ที่ตุนไม่คิดว่าตุนจะได้ทำเลยอะ ไม่คิดเลย เพราะว่าตอนอยู่ที่บ้าน ตอนอยู่ที่บ้านหรือตอนอยู่ที่ไทยตุนไม่เคยได้ทำสิ่งนี้ก็คือการเกษตรเลยนะคะ การเกษตรการปลูกผักอะไรพวกเนี้ย ตูนมาเริ่มต้นทำเมื่อประมาณกุมภาปี สองพันยี่สิบ นะคะ เริ่มต้นสาเหตุที่เริ่มต้นเพราะอะไร เพราะอยากทานผักไทย เพราะเราย้ายมาญี่ปุ่นแล้วเราเป็นคนติดอาหารไทยมากๆเลยเนาะ เราอยากทานผักไทยแล้วก็ละแวกเนี่ย ละแวกเนี้ยก็คือร้านค้าเกษตร ร้านค้า ร้านค้าเอเชียอะไรพวกเนี้ย หายากไงทุกคน ก็ค่อนข้างไกลแล้วต้อง ต้องเสียค่าส่งอะ ค่าส่งพอๆกับค่าผักอะทุกคน ตูนก็เลยรู้สึกเสียดาย แล้วก็เลย โอ้ เรา เราปลูกเองเลยในเมื่อเรามีที่อะ เรามีที่ฝั่งของคุณพ่อเยอะอะ เราก็แบบปลูกเองไปเลย <laughs> ก็จะได้จบๆ ตอนแรกคุณสามีก็คิดว่าตูนจะไม่จริงจังขนาดนี้นะ อ๋อ เพราะว่าเขารู้ว่า เขารู้ว่าตูนไม่ได้ชอบเกี่ยวกับการเกษตร เอ่อ ตั้งตอน ตอนที่ตูนอยู่ไทยตูนไม่ได้ชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วพอเวลาตูนผ่านไปครึ่งปีอะ เขาเห็นตูนจริงจัง แล้วก็ผักที่ตูนปลูกอะได้ผลสำเร็จอะ เขาก็เลย support ตูนทุกอย่าง เชื่อไหมว่าคุณพ่อสามีอะถึงกับมาถามเลยว่าตูนอะเคยปลูกผักที่ไทยมาก่อนหรือเปล่า พ่อแม่ได้ทำการเกษตรหรือเปล่า ตูนบอกไม่เคยเลย ตูนไม่เคย ตูนมาเรียนรู้ที่ญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะคะ อืม แล้วก็โชคดีแหละที่เราได้ ได้คุณพ่อสามีแล้วก็ได้คุณสามีเป็นแบบที่ปรึกษาเนาะ คุณสามีตูนเขาจะเก่งเรื่องเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรนะคะ เคมีภัณฑ์ในที่เนี้ยทุกคนมันก็จะเป็นเคม มันจะจำพวก มันจะแบ่งได้เคมีธรรมชาติแล้วก็เคมีสังเคราะห์เนาะ เรื่องเคมีอะถ้าจะลง detail มันก็ลึกหน่อยนะ โอ้ ตูนคุยเรื่องเคมีกับคุณสามีไม่ได้เลย มันจะยาวมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียนมาโดยเฉพาะเลยนะคะ อากิจบมหาลัยวิทยาศาสตร์เคมีนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์เคมี แล้วก็ไปต่อที่อเมริกาก็คือเทคโนโลยี เทคโนโลยี เขาเรียกอะไรนะ เทคโนโลยีการเกษตรเกี่ยวกับเคมีการเกษตรอะทุกคน ตูนจำไม่ได้ว่า ว่าอะไร แต่ว่ามันเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะที่เขาไปเอาใบ cert มานะคะ นั่นแหละ คุณสามีตูนก็ค่อนข้างเป็น professional เกี่ยวกับด้านนี้ เวลา เวลาผักตูน ผลไม้ตูนมีปัญหา คุณสามีตูนก็จะรู้แล้วว่าต้องใช้ปุ๋ยชนิดไหน ต้องใช้ยาชนิดไหนที่จะกำจัดโรค เหล่าเนี้ยเขาแบบเป็นคนเทพเรื่องเคมีภัณฑ์มากเลยอะถ้าถ้าต้องมานั่งคุยโครงสร้างเกี่ยวกับเคมีนี่ตุนปวดหัวมากเลยกับกับคุณสามีอะเพราะว่า นางเป็นคนเทพเรื่องนี้มากจริงๆ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองก็คือได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นทุกคนเชื่อไหมว่าในชีวิตตูนอะตูนไม่เคยคิดเลยว่าตูนจะต้องเรียนภาษาที่สามทุกคนแบบเพราะเราตอนนั้นเราก็ปวดหัวกับการเรียนภาษาอังกฤษมากแล้วพอเรามาเจอภาษาที่สามอะแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นอะทุกคนแบบ ก็คือชีวิตเราอะมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานอะไรในชีวิตเราเลยใช่ไหมถ้าสมมุติภาษาอังกฤษอย่างน้อยเราก็จะเจอในโรงเรียนเจออะไรพวกเนี้ยแต่ภาษาญี่ปุ่นอะเหมือนเรามานับศูนย์ใหม่เลยอะ นั่นแหละก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะมันก็แบบต้องแบบ ในเมื่อเราเลือกทางนี้เรามีชีวิตคู่ที่ญี่ปุ่นเราก็ต้องเราก็ต้องปรับตัวให้ได้เนาะทุกคนถ้าเราอยากใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นแบบมีความสุขแล้วก็ ในอนาคตไม่ลำบากอะไรพวกเนี้ยภาษาก็คือสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตนะคะการมาอยู่ญี่ปุ่นอะตูนได้เรียนรู้การอยู่กับที่กับบ้านมากขึ้นนะตูนไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าโควิด <chuckles> เพราะว่าโควิดเพราะว่าโควิดมันยุค New Normal นะทุกคนที่ไทยก็น่าจะเป็นเนาะอืมมันก็ทุกประเทศอะที่เป็นกันอะเพราะเมื่อก่อนนะตูนอยู่ไทยอย่างเงี้ยตูนเที่ยวบ่อยมากเที่ยวในที่นี้ของตูนก็คือการ backpack นะทุกคนการเที่ยวต่างจังหวัดการขึ้นเขาการไปน้ำตกไปทะเลอะไรพวกนี้ของตูนอะเออนั่นแหละคือไปเดือนหนึ่งตกเดือนละสองครั้งหรือเดือนละครั้งหรือประมาณเนี้ยทุกคนอืม พอมาอยู่ที่เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้เที่ยวเลยแต่โชคดีที่ บ้านคุณแม่สามีก็คล้ายๆกับบ้านพักตากอากาศไปในตัวทุกคนที่ติดทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็บ้านฝั่งคุณตาคุณเอ่อบ้านฝั่งคุณปู่คุณย่าบ้านคุณพ่อก็ติดภูเขาอีกนิดหนึ่งก็ติดทะเลอะมันก็เหมือนเป็นการพักผ่อนไปในตัวเหมือนเราได้ได้เที่ยวในตัวเราไปเราก็เหมือนเราได้แบบผ่อนคลายอะพวกตูนก็เลยกลับบ้านแม่บ่อยมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไปดูสวนกันที่นู่นด้วยปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่แผนตูนอะ พังไปเกือบหลายๆแผนเลยอะทุกคนโอ๊ยแบบตูนเสียใจมากเลยนะที่ตูนที่ตูนเคยพูดเนาะว่าแพลนแต่งงานตูนอะวันที่ยี่สิบสองมีนาปีที่แล้วนะคะปีสองพันยี่สิบอะตูนจองตั๋วให้ครอบครัวตูน ให้หลานให้พ่อให้แม่ตูนอะหมดทุกอย่างแล้วนะตูนจองตั๋วเอ่อจองที่ ตูนอ้อจองที่พักแต่ที่พักอะยังไม่ได้จ่ายโชคดีที่เลื่อนได้แต่พวกตั๋วเครื่องบินอะไรพวกเนี้ยจ่ายไปเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วตูนจำได้ว่าเดือนกุมภากุมภาหรืออะไรพวกเนี้ยทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ไทยประกาศบอกว่า ล็อกดาวน์เนาะเออปิดประเทศอะ วันนั้นน่ะเป็นวันที่ตูนแบบเสียใจมากแต่ตูนก็รู้แหละสถานการณ์โลกอะก็โทรไปคุยกับที่บ้านคุยกับเอ่อ ครอบครัวสามีครอบครัวเราว่าจะเอายังไงอะไรประมาณเนี้ย อืม เราก็ต้องทำการเลื่อนไปก่อนเนาะ เออ เราก็ตัดสินใจกันว่า เออ ทำการเลื่อนไปก่อน แล้วโชคดีที่สายการบินตูนน่ะเก็บเคร เครดิต account ได้นะคะ ก็โชคดีไป แต่ว่าขอเงินคืนไม่ได้ เก็บเป็นเครดิต account ได้คืน อืม นั่นแหละ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่เราเจออะไรมาเยอะเลยเนาะ ทุกคนนั่นแหละก็น่าจะเจอมาเยอะ ทำให้เรารู้ว่าใครที่อยู่เคียงข้างเราแบบในยามที่เรามีปัญหา แบบ โอ้โฮ เป็นพิ เป็นปีที่หนักสำหรับคนทำธุรกิจเนาะ แบบเป็นปีที่หนักจริงๆอะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะ แบบแล้วครอบครัวตูนน่ะทำธุรกิจมา สิบ กว่าปีอะ ปีเนี้ยเป็นปีที่แย่ แย่มากๆ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่แย่สำหรับครอบครัวตูนมากๆนะคะ เพราะลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่ทำกระเป๋าส่งออกอะไรประมาณเนี้ย แล้วปิดประเทศอะ มันก็เลยมีผลกระทบกับธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่อย่างแร-แรงเลยนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าตูนอะไม่เคยบอกเขาเลย ไม่เคยบอกอากิเลยว่าที่บ้านตูนมีปัญหา แล้วอากิอะทำให้ตูนเข้าใจถึงคำว่าคู่ชีวิตอะทุกคน นั่นแหละว่าเป็นยังไงแบบ ตูนไม่เคยบอกเรื่องนี้กับอากิว่าทางบ้านตูนมีปัญหาหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ตูนโทรคุยกับที่บ้านตูนตลอดเนาะ อืม จะไม่ดราม่านะทุกคน จะพยายามแบบอั้นไว้ เพราะว่าไอ้เนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่ตูนปลื้มในสามีตูนมาก นั่นแหละทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอะทุกคน นั่นแหละเราถึงกล้าบอกเขา เพราะมันมีวันหนึ่งอะที่เขาพูดว่า ยูลืมวิธีการยิ้มไปแล้วเหรอ มันเหมือนมีอะไรที่ยูอยู่ในใจตลอด ไอเห็นยูนั่งเหม่อแบบ อากิบอกว่าเราอยู่ด้วยกันมาสี่ปีอะ ทำไมเรื่องแค่นี้ไอจะไม่รู้ นางพูดมาคำเนี้ย ตูนร้องไห้แบบ โอ้โหแบบ ร้องแบบ โอ้โห ทุกคน อากิช็อกไปเลยอะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ตูนน่ะเป็นผู้หญิงที่แทบจะไม่ร้องเลยนะ แบบ นอกจากที่ตูนจะแบบอัดอั้นจริงๆอะ แต่เนี่ย น้ำ ไอเนี่ยที่ ที่เนี่ย คือซึ้งกับสามีนะ <chuckles> ซึ้งแบบซึ้งมากอะ แบบ คิดไม่ผิดเลยอะที่เลือกคู่ชีวิตเป็นเขาอะแบบ นั่นแหละ แล้วเราก็อธิบายให้เขาฟังว่า ครอบครัวเรากำลังเจอปัญหาเรื่องพิษเศรษฐกิจนะ เพราะว่าลูกค้าก็แบบไม่สามารถส่งออกอะไรพวกนี้ออกได้เนาะ มันก็กระทบกับครอบครัวเราอะ แต่ว่าปีเนี้ยเป็นปีที่หนักสำหรับเขามากอะ ถ้ามันไม่หนักจริงๆอะ เขาจะไม่มาพูดบอกเราเลย ตูนเข้าใจพ่อกับแม่มากๆเลยนะ แล้วโชคดีแหละที่แบบ พ่อกับแม่ตูนอะมีลูกที่คอย support เขาอะ มีลูกที่แบบทั้งสามคนอะคอย support เขาหมดเลย อืม พอพอพ่อกับแม่พูดมาปึ้ม พี่สาวตูนก็ช่วยเขา พี่สาวตูน ตูน แล้วก็น้องชายนะคะ ก็พ่อกับแม่ก็ผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเนาะ อืม พอตูนบอกอากิปุ๊บ อากิโอนให้เลย นางก็บอกว่าบอกพ่อแม่ยูด้วยนะว่าอย่าเครียด นางไม่อยากเห็นพ่อแม่เราเครียดเนาะ นางบอกว่าพ่อแม่ยูก็เหมือนพ่อแม่ไอแบบ อืม เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ อืม นั่นแหละทุกคนแบบ ขอบคุณมากๆเลยที่เรามีเขาว่าแบบ อืม นั่นแหละแบบเรารู้สึกว่า เขารักครอบครัวเราด้วยอะ มันไม่ใช่แค่ตัวเราไง นั่นแหละทุกคนตูนเลยรู้สึกว่าตูนซึ้งสามีตูนมากๆเลยนะทุกคนแบบ มันไม่ใช่ทุกคนอะที่จะทำอย่างนี้ให้กับให้กับครอบครัวเราอะ อืมอ๋อบางคนที่เป็นห่วงเรื่องว่าสามีจะ support ตูนได้ไหมพวกเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน อากิกับตูนเป็นคนเก็บเงินเก่งแล้ว มากๆ อากิเป็นคนหาเงินได้หลายช่องทางมากๆนะคะ คือเขาอะ ทำงานประจำด้วยเนาะเขา เขาอะทำงานประจำด้วยหนึ่งแล้วก็มีที่ ที่ดินที่ให้คนเช่าจอดรถอะที่มีรายรับทุกเดือนด้วย แล้วก็มีมีการขายภาพนะคะที่เว็บไซต์แล้วก็มีการเล่นหุ้นนะคะนั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราได้รับหลายๆทางเนาะเราก็เก็บเงินกันแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยเลยเพราะเราก็เข้าแต่สวนน่ะประมาณนั้นน่ะ อืมเราก็แบบ ใช้เท่าที่จำเป็นที่ตูนมาเล่าให้ฟังไม่ได้ว่าจะมาเรียกดราม่าหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคนแค่อยากมาพูดสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดอะ แบบทุกครัวเรือนก็ได้รับผลกระทบกันหมดนะอยู่อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวกันยังไงเนาะทุกคนสิ่งที่สำคัญแล้วที่ทำให้ตูนเห็นถึงความสำคัญหลักๆเลยนะ คือการเก็บออมทุกคน การมีเงินในบัญชีหรือว่า หรือว่าการหาหลายๆช่องทางอะ คือวิธีการบริหารเงินที่ดีที่สุดนะทุกคนจริงๆแล้วปี สองพันยี่สิบ นี้เป็นปีที่ทำให้ตูนรู้จัก การจัดการความรู้สึกแล้วก็พัฒนาทางความคิดตูนเยอะมากเลยอะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ตูนทำ YouTube เนาะแล้วเราก็จะเจอพวกคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆก็เยอะคอมเมนต์ไม่ดีที่มาเข้ามาแบบเกรียนคีย์บอร์ดอะก็มีเยอะเหมือนกันนะทุกคนที่แบบใช้คำพูดที่เราแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำให้เขาโกรธเกลียดกันมาตั้งแต่ชาติไหนตูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆก็เข้ามาด่าเราโดยที่เราไม่ไม่รู้อะไรเลยอะ คุณเป็นใครก็ไม่รู้แล้วคุณก็แบบมาแบบใช้คำ ใช้คำที่แบบ ตูนคิดว่าถ้าคนที่สติดีหรือว่า คนที่คิดก่อนพูดอะ เขาจะไม่มีการพิมพ์อะไรแบบนี้มาแน่นอนอะ อืม แต่เราก็ยังเจอเนาะ อืม ตูนเคยเล่าเรื่องนี้กับคุณสา ให้คุณสามีฟัง คุณสามีตูนพูดว่ายังไงรู้เปล่า ตูนก็เลยใช้ความแนวคิดนาง นางก็เลยบอก ยูเขาอาจจะมีปัญหาทางจิตก็ได้นะ เหมือนเขาระบายที่ไหนไม่ได้ เขาก็เลยมาระบายที่ YouTube ยู หรือว่าช่องทาง Social Media เพราะว่าถ้าคนที่มีความคิดหรือว่าคนที่มีปัญหา มีสุขภาพจิตดีอะ เขาจะไม่เม้นอะไรแย่ๆที่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดก่อนที่เขาจะพิมพ์ก็ได้นะ อืม นั่นแหละ เขาน่าสงสารนะ เพราะว่าเขาไม่ได้กลั่นกรองทางความคิดเลย อากิเป็นคนพูดอย่างนี้จริงๆทุกคน จริง โอ้ ตั้งแต่นั้นตูนก็เลยแบบคิด อืม ก็จริงเนาะ ถ้าคนที่แบบ ถ้าคนที่คิดแล้วอ่ะ เขาจะไม่พูดทำร้ายจิตใจเราอ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มารู้จัก แล้วเราก็ไม่ได้มา มาพูดอะไรที่อ้างอิงถึงเขาอะไรเลย ตูนก็เจอหลายคอมเมนต์นะ แล้วตูนก็ใช้ได้ผลก็คืออากิอะพูดว่า ยูก็ตอบคอมเมนต์เขาไปแบบโดยโดยใช้แบบ โดยใช้หลักการจิตวิทยา ยูก็ตอบคอมเมนต์เขาไปดีๆนั่นแหละ ไม่เขาสาดระเบิดใส่ยู ยูไม่จำเป็นต้องสาดระเบิดใส่เขานะ เราก็ตอบคอมเมนต์ไปดีๆ ถ้าเราตอบคอมเมนต์ไปดีๆอ่ะ เขาอาจจะคิดได้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไม่ดีก็ได้ เชื่อไหมทุกคน ตูนใช้กับ ตูนใช้สิ่งเนี้ยกับสองคอมเมนต์ แล้วได้ผลจริงๆ ได้ผลทุกคน แต่บางคอมเมนต์ตูนก็ลบไปเลย <laughs> ตูน ตูนไม่อยากมานั่งแบบ มานั่งตอบอะไรพวกเนี้ย แต่ตูนเคยใช้กับสองคอมเมนต์นะ ตูนก็ตอบเขาไปดีๆ แล้วเขาพูดขอโทษตูนกลับมาด้วยนะ ขอโทษนะคะที่พูดรุนแรงอะไรพวกนี้ไป เดี๋ยวขออนุญาตลบ ลบคอมเมนต์ออกนะคะ เขาก็ลบไปเลย แล้วไอ้คอมเมนต์หนึ่งตูนก็ตอบเขาว่าขอ ตูนก็ตอบเขาดีๆนะ แล้วเขาก็ลบคอมเมนต์ที่เขาด่าตูนออกไปเลย ตูนก็เลยแบบ อา สงสัยเขาคงอยากได้วิธีการตอบโต้ที่รุนแรงใส่เขา แล้วแบบให้เกิดดราม่าขึ้นแน่ๆเลย แต่ในเมื่อเราตอบเขาดีแล้วเขาก็ไม่มีดราม่าต่อ เขาก็เลยลบคอมเมนต์ออกไปแน่ๆเลยอะ อากิบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว <laughs> นั่นแหละ ก็เลยได้แบบเนี้ย ตูนรู้ ตูน ตูนรู้สึกโชคดีจริงๆนะ ที่เราได้สามีที่แบบคอยดึงสติเราอะ โอ้ สา เพราะสามีตูนนี่ยังกับแบบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะทุกคน <laughs> นางเป็นคนที่ใจเย็นมาก มากถึงมากที่สุดเลยนะคะ แล้วปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่สร้างครอบครัวที่ญี่ปุ่นเนาะ เราก็แพลนกันหลายๆอย่างว่า ว่าเราก็อยากมีลูกตอนช่วงไหน ก็พยายามจะเปิดอู่ประมาณปลายปีแล้วก็ต้นปีหน้านะคะ เพราะว่าตูนอะ ตูนน่ะเคยบอกกับคุณสามีว่าตูนน่ะไม่อยากมีลูกเลย แบบมันเป็นหน้าที่อันหนักอึ้งของ ของแม่ๆทุกคนนะทุกคน เราจะทำเราจะเลี้ยงเด็กยังไงให้ เราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งยังไงให้โตมาเป็นเป็นคนดีในสังคมอะให้เขาเอาตัวรอดในสังคมนี้ได้อะมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยอะตูนเคยบอกอากิเมื่อสองเมื่อตั้งแต่เรารู้จักกันว่าตูนอะไม่อยากมีลูกอากิก็แบบอ่ะแล้วแต่ยูเลยนะไอแบบไอไม่ได้บังคับหรืออะไรประมาณเนี้ยจนเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้วต้นปีต้นน่าปลายปีที่แล้วแบบตูนสงสารสามีอะ <laughs> ตูนสงสารสามีแบบเวลานางไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเวลานางไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปหรือว่าเจอหลานๆก็แล้วแต่อะนางจะเล่นกับเด็กนางจะแบบว่าคนเด็กคนนี้น่ารักนะคนนู้นน่ารักแล้วดูจากวิธีการที่นางเลี้ยงเด็กแล้วอะที่อยู่กับหลานเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หลานนู่นนี่นั่นอะนางเป็นคนเลี้ยงเด็กได้แล้วเลี้ยงดีแบบมีประสิทธิภาพมากชงนมให้โอ้โหทำทุกอย่างได้ทุกคนนั่นแหละขนาดแค่หลานค่ะแค่หลานอากิอากิยังทำได้ขนาดนั้นอะตุนก็คิดว่ามันคงจะดีเนาะถ้าสามีตุนเป็นพ่อของลูกนั่นแหละนั่นแหละจนมาปลายปีที่แล้วอ่ะก็บอกคุณสามีว่าเออเรามามีลูกกันไหมอะไรประมาณเนี้ยยูไอไอโอเคนะเชื่อไหมทุกคนนางดีใจมากๆแบบดีใจมากๆเลยนางพาตุนไปตรวจสุขภาพที่ตุนเคยทำวิดีโอก่อนก่อนหน้านั้นนะไปดูไปเช็คความพร้อมอะไรพวกนี้เนาะแต่ตุนก็ยังไม่เปิดอู่นะเพราะว่าเพราะว่าให้หลังโควิดไปก่อนเนาะตุนไม่อยากไปโรงพยาบาลตอนช่วงนี้ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ถ้าสมมติคลอดนี่เป็นอะไรที่แบบโดดเดี่ยวมากเลยนะเพราะคุณพ่อเข้าไปเพราะว่าสามีหรือว่าญาติเข้าไปในโรงพยาบาลไม่ได้นะทุกคนต้องคลอดแบบคนเดียวอะต้องเจ็บคนเดียวอะไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่ไหว <laughs> ต่างแดนด้วยอะก็เลยแบบว่ารอรอแบบให้สถานการณ์ซาก่อนนะคะโอเคชีวิตปีสองพันยี่สิบตุนก็ประมาณนี้นะก็หลากหลายอารมณ์นะทุกคนอืมก็ไม่ได้แบบชีวิตตุนก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะชีวิตตูนก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะทุกคนมันก็มีดราม่าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโชคดีที่มีแบบสามีที่ดีแบบครอบครัวที่ดีแบบที่คอยเคียงข้างแล้วเนาะอืมนั่นแหละนั่นแหละหวังว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ